สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง แพนด้า โฟน กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาเจอกับสุภักนะคะในช่อง แพนด้า โฟน กันอีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้นะคะสุภักก็จะมาสอนวิธีการทำ wallpaper สายมูนะคะก็คือ wallpaper หน้าจอไพ่นะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ไทยนะคะเป็นวันดีเนาะก็เดี๋ยวทำ wallpaper หน้าจอรับฤกษ์ปีใหม่กันเลยดีกว่านะคะก่อนที่จะไปทำนะคะสุภักต้องบอกก่อนว่าที่สุภักจะสอนเนี่ย1คือไม่เสียตังค์นะคะ2คือไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันนะคะให้มันเสียเวลาเนาะมันเปลืองพื้นที่นะคะ จริงๆมันจะมีแอปพลิเคชันอยู่ 2-3 แอปพลิเคชันนะคะแต่ว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่ ทำเสร็จแล้วออกมาสวยมากแต่ว่าเวลาจะโหลดเข้าเครื่องมันจะเสียตังค์เนาะ แต่ของสุภักที่สุภักจะสอน1คือไม่ต้อง ไปโหลดแอปพลิเคชันนะคะ2คือไม่ต้องเสียตังค์นะคะ3ก็คือทำโคตรง่ายเลยนะคะเพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือกับอินเทอร์เน็ตนะคะโอเคค่ะขั้นตอนแรกเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เราไปที่ Google นะคะหาแอป Google ให้เจอนะคะนี่ไงกดเข้าไปเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะให้พิมพ์คำว่าทำ wallpaper ไพ่นะคะ พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดค้นหาเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะมันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ สร้างภาพพื้นหลังด้วยไพ่ยิปซีนะคะนี่เลยเห็นไหมคะขึ้นมาอันแรกเลยนะคะชื่อเว็บไซต์ว่า shitsuren tarot.com นะคะนี่ขึ้นตามนี้เลยนะคะสัญลักษณ์ตามนี้เลยนะคะใครยังหาไม่เจอก็ค่อยๆเลื่อนไปนะคะแต่สำหรับใครที่หาเจอแล้วก็ทำการกดไปเลยนะคะหลังจากนั้นมันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะคะ shitsuren tarot นะคะนี่เลยนะคะให้เราทำการเลื่อนไปนะคะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะสร้างภาพพื้นหลังด้วยไพ่ยิปซีนะคะอันแรกนะคะหัวข้อแรกมันก็จะบอกว่าข้อที่1นะคะเลือกจำนวนไพ่ทาโร่บนหน้าจอของท่านนะคะเราก็ทำการติ๊กไปเลยนะคะจะเอา1ใบก็ได้นะคะ2ใบ3ใบหรือว่า4ใบก็ได้นะคะแล้วแต่สิ่งที่เราอยากจะได้นะอยากจะกำหนดจิตขอมานะคะ ใครนึกไม่ออกก็นี่เลยค่ะตัวอย่าง ไพ่1ใบนะคะไพ่2ใบไพ่3ใบไพ่4ใบนะคะประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวสุภักเองเนี่ยสุภักก็อยากได้สัก4อย่างนะคะในชีวิตเนาะในปีใหม่ไทยปีสงกรานต์นี้นะคะสุภักก็ติ๊กไปที่ไพ่4ใบเลยนะคะประมาณนี้เนาะ ติ๊กลงไปเลยนะคะใครอยากได้กี่เรื่องก็แล้วแต่นะคะต่อมานะคะหัวข้อที่2เขาบอกว่าเลือกไพ่ทาโร่นะคะก็จะมีตำแหน่งให้เลือก1 2 3 4นะคะเราก็จะเลือกตั้งแต่ตำแหน่งที่1เลยนะคะ ช่องที่1นะเราก็จะดูว่าจะเอาไพ่อะไรดี The Fool นะคะ The Magician มีไพ่ทั้งหมด78ใบนะคะสุภักก็เลือกเป็น Strength ก่อนเลยเป็นไพ่ที่ชอบที่สุดในสำรับนะคะต่อมาก็มาเลือกไพ่ใบที่2กันนะคะก็คือบรรทัดที่2เลยเนาะ ติ๊กไปนะคะแล้วก็เลือกไพ่นะคะ สุภักจะเลือกเป็นอะไรดีล่ะ เอาเป็น The Star ก็แล้วกันนะคะ The Star เนาะก็ความหมายดีเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ไพ่ใบที่3นะคะเราก็ไปเลือกที่ช่องที่3เลยนะคะ ไพ่ใบที่3เอาเป็น Two of Cups ก็แล้วกันนะคะเป็นเรื่องของความรักเนาะเป็นการเจอรักแท้อะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเลื่อนดูก่อนนะคะ อ่ะ2ถ้วยนะคะ Two of Cups นี่เลยนะคะ ก็เจอรักแท้เนาะแล้วก็ไพ่ใบที่4นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเอาอะไรดีล่ะ เอาเป็นThe Sun ดีกว่าเนาะ The Sun ก็ปิดจบเลยนะคะรุ่งโรจน์ทุกอย่างในชีวิตดีหมดนะ <laughs> ประมาณนี้นะคะติ๊กไปเลยนะคะสุภักได้ทั้งหมด4ใบแล้วนะมันก็อันที่3นะคะบรรทัดที่3เห็นไหมคะหัวข้อที่3เขาก็จะบอกว่าไพ่ก็จะเรียงตามนี้นะคะ1 2 3 4เห็นไหมคะประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็หัวข้อที่5นะคะเขาบอกว่าหัวข้อที่4นะคะเขาบอกว่าเลือก background เนาะเราก็จะทำการเลือก background นะคะ background ก็จะมีแบบนี้นะคะสีเหลืองท้องฟ้านะคะแล้วก็ต้นไม้นะ ท้องทะเลนะคะท้องฟ้ายามกลางคืนนะคะ แมวสุภักจะเอาเป็นแก้วกาแฟอะไรอย่างงี้ก็แล้วกันเนาะเพราะสุภักชอบดื่มกาแฟนะคะก็ติ๊กไปใครชอบแบบไหนก็เลือกเอานะคะแล้วก็กดข้างล่างเลยนะคะคำว่าสร้างภาพพื้นหลังนะคะกดไปหนึ่งทีนะคะมันก็จะขึ้นให้เราดาวน์โหลดนะคะก็ทำการกดคำว่าดาวน์โหลดเลยนะคะ เห็นไหมคะมันเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะขึ้นคำว่าเปิดนะคะให้เรากดไปที่เปิดนะคะเพื่อที่จะดูรูปอันนี้ก็เป็นรูปที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะก็ถือว่าภาพได้ออกมาสวยตามที่เราต้องการนะคะแล้วก็คมชัดด้วยนะคะต่อมาเดี๋ยวเรามาตั้งค่าเป็นภาพ wallpaper เลยดีกว่านะคะ ให้เราทำการกดออกจากหน้านี้ก่อนนะคะ ต่อมาให้เราไปที่รูปภาพของเรานะคะโฟลเดอร์รูปภาพอยู่ตรงไหนหาดูนะคะ เดี๋ยวเลื่อนแป๊บนึงนะคะเจอแล้วนี่ค่ะกดเข้าไปเลยนะคะ รูปจะไป save อยู่ตรงไม่ดาวน์โหลดก็รูปภาพทั้งหมดนะคะดูเอา เลื่อนเจอไหมเจอแล้วค่ะสุภักเจอแล้วเจอรูปภาพแล้วให้เราทำการกดเข้าไปที่รูปเลยนะคะหลังจากนั้นก็ทำการ กดที่ตรงรูปนะคะ จิ้มไปหนึ่งทีนะคะแล้วก็จะมีจุด3จุดนะคะตรงขวามือสุดนะคะให้เราจิ้มไปนะคะ มันก็จะมีคำว่า บรรทัดแรกก็จะขึ้นว่าย้ายนะคะบรรทัดที่2จะขึ้นว่าตั้งเป็น wallpaper นะคะบรรทัดที่3จะตั้งเป็นรูปตัวแทนของผู้ติดต่อนะคะบรรทัดที่4ก็จะเป็นตั้งค่าส่วนตัวบรรทัดที่5เป็นรายละเอียดนะคะให้เราเลือกบรรทัดที่2นะคะก็คือตั้งเป็น wallpaper นะคะ จิ้มไปหนึ่งทีนะคะหลังจากนั้นมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะให้เราทำการกดคำว่านำไปใช้นะคะด้านล่างสุดเห็นไหมคะขึ้นแบบนี้นะคะมันก็จะบอกว่าหน้าจอล็อกหน้าจอหลักหน้าจอหลักและหน้าจอล็อก wallpaper เพิ่มเติมนะคะอย่างสุภักจะเอาทั้งหน้าจอล็อกและหน้าจอหลักก็ติ๊กไปบรรทัดที่3นะคะติ๊กไปแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะก็ กดปุ่มออกจากหน้านี้เลยนะคะก็จะเห็นว่าหน้าจอหลักและหน้าจอล็อกนะคะของเราเดี๋ยวล็อกให้ดูเห็นไหม อ่ะก็จะเปิดขึ้นมาเห็น wallpaper สายมูที่เราเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะคะ ทำด้วยตัวเองเลยเห็นไหมคะภาพก็คมชัดนะแล้วก็สวยด้วยนะคะ มันก็ดูมีพลังไปอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็สำคัญที่สุดคือมันไม่เสียตังค์เลยนะคะเพราะว่าสมัยนี้วอลเปเปอร์สายมูก็มีราคาหลักร้อยอยู่นะคะแล้วก็เปลี่ยนบ่อยๆไม่ได้แต่ถ้าเราทำเองอ่ะมันสามารถเปลี่ยนบ่อยได้ใช่ไหมคะแล้วมันก็ง่ายมาก1คือไม่ต้องโหลดแอป2คือไม่ต้องเสียตังค์นะคะแค่รู้ว่าไพ่ใบไหนมีความหมายอย่างไรนะคะก็สามารถทำได้แล้วเนาะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่รู้ความหมายของไพ่เลยเนาะเพราะว่าไพ่มันมีทั้งหมด78ใบถ้าจะไปมองหาไปหาอ่านทีละใบมันก็อาจจะยากนะคะสุภักก็มีไพ่บางส่วนนะคะที่จะเอามาแนะนำนะคะประกอบ การทำ wallpaper สายมูเนาะสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องไพ่เลยนะคะ นี่ก็เป็นไพ่บางส่วนนะอันนี้เป็นไพ่78ใบนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเอามา บอกกันสักประมาณ5ใบ10ใบแล้วกันเนาะเป็นไพ่ความหมายดีๆความหมายกลางๆนะคะเริ่มจากไพ่ใบแรกกันเลยดีกว่านะคะไพ่1เหรียญนะคะหรือว่า Eight of Pentacles นะคะไพ่ใบนี้มันอาจจะเป็นไพ่ที่เหรียญอยู่บนมือเนาะซึ่งมันอาจจะมาจากบนสวรรค์เป็นเหรียญก้อนใหญ่นะคะก็จะแปลได้ว่าการได้รับโชคก้อนโตนะคะหรือว่าเงินก้อนโตเนาะก็จะประมาณนี้นะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกหวยนะคะหรือว่าได้โชคมาแบบฟลุกๆนะคะหรือแปลอีกความหมายหนึ่งคือถ้ามีใครมายืมเงินเราอ่ะก็แปลว่าเขาอยู่ดีๆก็เอาเงินมาใช้นะคะทั้งที่ไม่มีโอกาสจะใช้แล้วอะไรเงี้ยก็ได้นะคะยังมองไปถึงเรื่องของบ้านรถที่ดินก็ได้เช่นกันนะคะอย่างเช่นโชคก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรเงี้ยนะคะซึ่งบางตำราก็บอกไว้ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเราอาจจะเสียเงินก้อนโตนะคะเพื่อซื้อทรัพย์สินมาอย่างเช่นบ้านรถที่ดินก็ได้เช่นกันนะคะประมาณนี้เนาะสำหรับ Eight of Pentacles นะคะอ่ะใบต่อมานะคะก็จะเป็น The Star นะคะไพ่ The Star นะคะก็หมายถึงไพ่ความหวังนะคะแล้วก็การเริ่มต้นนะคะและยังเป็นไพ่แห่งออร่านะคะแห่งวงการบันเทิงนะคะใครที่ ทำงานเน้นหน้าตานะคะเน้นชื่อเสียงเน้นการบันเทิงอย่างเช่นเป็นนักร้องนักดนตรีนักแสดงนะคะเป็นนางแบบเป็นอะไรพริตตี้โคโยตี้อะไรเงี้ยนะคะที่ต้องใช้เรือนร่างใช้หน้าตาเนี่ยก็จะเหมาะกับไพ่ใบนี้มากนะคะแถมไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกนะคะว่าช่วงนี้เรามีออร่านะคะใครที่เอาไพ่ใบนี้มาเป็น wallpaper เนี่ยก็ถือว่าดีเช่นกันนะคะ ต่อมาไพ่ใบที่3นะคะก็จะเป็นไพ่ True Love นะคะไพ่ True Love เนี่ยก็หมายถึงไพ่แห่งรักแท้นะคะการพบรักแท้การรักกันทั้งสองฝ่ายนะไม่ใช่เรารักเขาฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยนะคะเป็นการมอบถ้วยให้กันและกันก็คือการมอบความรักให้ซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งใครที่อยากได้รักแท้นะคะก็ลองเอาไปตั้ง wallpaper ดูได้นะคะไพ่ใบต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่ Temperance นะคะหรือว่าไพ่การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทิศทางที่ดีนะคะซึ่งดูจากหน้าไพ่แล้วก็คือเทน้ำจากแก้วหนึ่งไปสู่อีกแก้วหนึ่งนะคะใครที่ได้ไพ่ใบนี้ช่วงนี้อาจจะแย่ๆนะคะลองเปลี่ยนไพ่ใบนี้ดูก็อาจจะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้นะคะในหลายๆเรื่องเนาะรวมไปถึงใครที่มีเกณฑ์ที่จะ ย้ายถิ่นฐานย้ายที่ทำงานย้ายตำแหน่งอะไรเงี้ยก็ตั้งไพ่ใบนี้ก็อาจจะย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะคะไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่แห่งความมั่นคงนะคะก็คือไพ่สี่ไม้เท้าเนาะ Four of Swords นะคะ ก็ไม่ว่าจะได้อะไรก็ตามนะถ้ามีคู่รักไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมาก็หมายถึงว่าความรักเรามั่นคงอะไรเงี้ยนะคะถึงขนาดลงหลักปักฐานกันได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจหรือเรื่องอะไรก็ตามมันก็หมายถึงความมั่นคง ได้เช่นกันนะคะไพ่ใบต่อมานะคะเป็น Ten of Cup นะคะไพ่ใบนี้ก็คือ10ถ้วยเนาะไพ่10ถ้วยนะคะก็จะหมายถึงความสุขสมหวังความมั่นคงนะคะการสามัคคีในครอบครัวนะคะแล้วก็ความอบอุ่นนะคะความสมบูรณ์ได้เช่นกันนะคะก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะใครได้ไพ่ใบนี้นี่ครอบครัวอบอุ่นเลยนะคะเพราะว่า10ถ้วยขึ้นมาถ้วยนี่หมายถึงความรักนะคะแล้วก็เด็กๆที่วิ่งอยู่ก็คือลูกหลานของเรานะคะพ่อแม่ก็กอดกันเห็นไหมคะไพ่นี่ออกมาสวยเลยนะคะ ไพ่6ไม้เท้านะคะไพ่นี้ไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะคะแต่สุภักว่ามันโอเคอยู่นะเพราะว่ามันหมายถึงชัยชนะนะคะหมายถึงความสำเร็จนะคะก็คือเห็นไหมคะว่ามีคนนั่งม้ามาแล้วก็มีเถาวัลย์ไม้มะกอกมาเห็นไหมคะก็คือการแห่ฉลองต้อนรับความสำเร็จนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ไม่ว่าจะถามถึงเรื่องการงานการเงินความรักอะไรก็ตามนะคะแปลว่ามันใกล้จะสำเร็จแล้วหรือมันสำเร็จแล้วนะคะ ไพ่6ไม้เท้านะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่1ไม้เท้านะคะหรือว่า Four of Wands นะคะไพ่1ไม้เท้านะคะก็หมายถึง เราจะมีโชคนะคะทางด้านการงานนะคะหรือการเรียนนะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้รับเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้งานมาแบบฟลุกๆหรือว่าเจ้านายไปเห็นผลงานเราแล้วเตะตาชอบผลงานเราเด่นอะไรเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะต่อมาเป็นไพ่ Six of Cup นะคะไพ่ Six of Cup นี่หมายถึงว่าความรักเก่าๆนะคะรักต่างวัยนะคะแล้วก็สิ่งของที่สูญหายกลับมาได้คืนอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าความคิดถึงเนี่ยการโหยหา แล้วก็ยังหมายถึงคนรักเก่ามาขอคืนดีได้นะคะได้เจอเพื่อนเก่าอะไรเงี้ยได้รับของจากคนรักก็ได้เช่นกันนะคะประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่รอการกลับมาของคนรักเก่าก็ลองตั้งไพ่ใบนี้ดูได้นะคะนี่สุภักว่าน่าจะเกิน5ใบ10ใบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เยอะแล้วนะคะเท่าที่ดูเดี๋ยวจะตบท้ายให้สักอีก2ใบก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของไพ่2ใบสุดท้ายก็แล้วกันนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Strength นะคะเป็นไพ่ที่สุภักชอบที่สุดนะคะไพ่ Strength นะคะก็คือผู้หญิงที่แกร่งนะคะทำอะไรยากๆได้นะคะแล้วข้างบนหัวเนี่ยก็ยัง มี infinity อยู่นะคะแปลว่าอะไรคะผู้หญิงคนนี้มีกึ๋นมีความรู้รอบตัวเลยนะคะมีพรสวรรค์หลายๆอย่างนะคะแล้วก็ นอกจาก ที่จะทำงานเก่งแล้วนะคะผู้หญิงคนนี้ข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือมีคู่ยากนะคะเพราะว่าเน้นทำงานนะคะเน้นทำงานแล้วก็เก่งอาจจะเก่งเกินผู้ชายเนี่ยก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดมีแฟนนะคะผู้หญิงคนนี้สามารถเอาแฟนอยู่นะคะก็คือแฟนกลัวนั่นเองนะคะ ดูจากผู้หญิงที่สามารถง้างปากสิงโตได้หรือว่าลูบหัวสิงโตได้นะคะเพราะคนธรรมดาไม่สามารถลูบหัวสิงโตได้อยู่แล้วเนาะ มาถึงไพ่ใบสุดท้ายนะคะก็คือไพ่ The Sun นะคะไพ่ใบนี้รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะหมายถึงความรุ่งโรจน์นะคะความสุขสมบูรณ์นะคะก็ความเป็นผู้นำนะคะประมาณนี้ก็ได้เนาะไม่ว่าจะทำอะไรการงานการเงินความรักใครได้ไพ่ The Sun ถือว่ารุ่งโรจน์ ดีที่สุดนะคะประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ และจากสัญลักษณ์เพศตรงหน้าไพ่นะคะก็จะเห็นว่าเป็นเด็กผู้ชายเนาะสำหรับใครที่อยากได้ลูกชายนะคะก็สามารถตั้งไพ่ใบนี้นะคะไพ่ The Sun เป็นไพ่หน้าวอลเปเปอร์หน้าจอหลักของเราได้เช่นกันนะคะประมาณนี้เนาะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการสอนทำวอลเปเปอร์สายมูนะคะไพ่ยิปซีนะคะแล้วก็สอน <laughs> บอกรายละเอียดเรื่องไพ่ดีๆด้วยนะคะก็เอามาแค่ไม่กี่ใบเนาะทั้งที่จริงๆแล้วไพ่ยิปซีมีทั้งหมด 78 ใบนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากทำวอลเปเปอร์นะแต่ว่าอยากได้ความหมายไพ่ให้มันตรงตัวกับตัวเองมากกว่านี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะไป search ตรงไหนอาจจะไป search ใน Google ก็ได้นะคะหรือว่า search ใน เว็บไซต์ที่เราทำอะไรนะ wallpaper เมื่อกี้นะคะ www shitsuren tarot นะคะถ้าอ่านชื่อผิดต้องขอโทษด้วยนะคะน่าจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
ก็
<laughs> เนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะหรือว่าใครเนี่ยที่ไม่อยากค้นหาข้อมูลเองนะคะก็สามารถเข้าไปที่กลุ่มของพวกเราได้นะคะก็คือ ใน LINE นะคะตรง Open Chat เนาะชื่อกลุ่มว่าศึกษาไพ่ยิปซีนะคะตอนนี้มีสมาชิกแค่12 คนเองนะคะ กลุ่มเก่าเนี่ยมันจะมีทั้งหมด100 กว่าคนนะซึ่งกลุ่มเก่าก็กลุ่มเรียนไพ่ยิปซีพื้นฐานนะคะ
คือ
ก็สามารถเข้าไปนะคะเพื่อที่หาความรู้ความหมายของไพ่ได้นะคะก็จะมีพี่ๆที่มีความรู้เยอะๆเลยนะคะคอยแนะนำเนาะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ถือว่ามันเป็นประโยชน์นะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับสุภักในช่อง แพนด้า โฟน ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปนอนก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
You're gonna break my heart. You're gonna
แพนด้าโฟน ช่องดีที่คุณต้องดู
I still be there for you. And when you call my name.